สาเหตุนี่ก็
เออ
ทิมไว้ให้รถมึง
สวัสดีค่ะแฟนคลับ วันนี้น้าเล็กพาทอนมาธุระก็เลย มาซื้อของนำ สมเด็จอยู่สมเด็จ เขาเอ็ด เกาะกลางถนน ดีเนาะมีสี่เลนบ้านเฮาคือไม่มีวะ แต่ว่าไอ้มองเลยเนาะ
เขาว่าเลยหลายเธอเลยนะ
เดี๋ยว คือว่าเขาละทุบอัน
ปะเล
รูปอันมองที่เฮือนที่อันนั้นไหมที่เขาแล้วนะ
เขาก็ว่าละทุกอันเอซี่เล่นว่าเขาก็ยับอ้อฮืออยู่นี่ ปะโจกลงไปแล้วปะเอ็ดอันพูดบาดกันมีเฮือรถจอดแต่ประเดี๋ยวนี้นะปลูกอ้างได้ไปแล้วเก้ารถจอดใดเลย
เนาะ ยามซื้อของน่ะเนาะอันนี้เออเอ็ด
คู่มือน่ะรถจอดกันไม่ได้
จะเอ็ดคือ
เอ็ดไปเลยเนาะนี่มันตลกแต่เนาะนี่มัน เรียนคน
นี่จอดซื้อแก้วมังกร
ทุเรียนกวน
อันนี้ทุเรียนกวนกับกวนเองเอาแบบไหน
อยากกิน
เดี๋ยวต่อยเลย ทุเรียนกวน
ช่วยเจ้าบาทจ้ะ
ต่อย
อะไรครับ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อะไรจะบาท
คุณตอบได้ไหม
ถุงละ35 3 ถุง 100จ้า
เอาก่อน
กระปุกร้อย
เนื้อมันล้วนๆอ่ะกวน
จ้ะ
ครับ
นี่
ขอถุงเปล่า
สาม สามกระปุกร้อยเพื่อนนอนอ่ะเอาก่อน อืม แก้วมังกรโลละ25 บาท
ใกล้โอ้ก็หูเตยที่ว่าใกล้ไม่ตั้งคิดจะได้
พ่อค้าพ่อค้าน้อย
เลยไม่เอาเลยเนี่ย
อืมเดี๋ยวทุเรียน
ตาย
กินนี่กวนไปก่อน
3 โล
เยอะๆไม่ได้กิน
เอาเลยนะ
ครับ อายุเอามังกร
ไม่เอาเอาแต่ทุเรียน
เอาแต่มาทุเรนบ่
เอานี่เอานี่กินนี่ก็ก่อน เดี๋ยวสิเด็กอยู่ไหนเรา
เขาเลอะแนวเลอะทอน
อะไร เลือหน่อยมันงามๆ
เอากิโล
นี่มาแล้ว แวะกินข้าวก็จะมือ กินตำ นี่ตำมาม่า แบตก็สิเบิดละ
มีคนกัด
มันไม่ได้กัดมันกัดไปได้
มันกัด เป็นคัน
มันปล่อยเสือเสือ
กินเบิ่งอยู่บ่
ตอน ฮะไม่มาก
แซ่บได้ ฮะ
เคยกินแล้วไม่มาก
เอาแล้วเพิ่นมีมาก
เออ
มันสิเป็นหนึบๆได้
หลิวเหรอมาก
กินเด้อทายอยู่หั่นเลยเด้อ
ซื้อร้านเสร็จแล้วว่าซื้อร้าน
ส้มตำร้อยล้าน
เออส้มตำร้อยล้านอยู่สมเด็จจ้ะอยู่อำเภอสมเด็จทางไปมุกดาหารบ่
ทางไปมุกดาหาร อยู่รอแยกแยกนี่แหละ อยู่กลางแยก
เลยไฟ เลยไฟแดงมาจักหน่อยก็ฮอด
อยู่แยกให้
แฟนคลับท่านเดินผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้ะอันนี้อยู่ทางไปมุกดาหารอำเภอสมเด็จ มาได้กินก่อน แซ่บ มาเด้อแฟนคลับกินตำมาม่านำกัน ไข่มัน ไข่ต้มพอ อ๋อตั้งคีบเลย
เนี่ย
นี่โคกที่สอง ตำปู อืม กระแซ่บแฮง นี่ตำมาม่าเบิดละตำปูต่อ
ตำปูอลาสก้า
ฮะถูกปะ
ปูอลาสก้า
อืม แซ่บแซ่บ
กิโลละแพงๆถูกไหม
อืม กินหมดแล้ว มื้อหน้า น้าเล็กจังพาไปเบิ่งสวนมาทุเรียนอีก มันสุกแล้วล่ะมั้งไม่สุกไม่ทันสุกมั้ง
สุกแล้วนะมื้ออื่นกันละไปเอา
มื้ออื่น
กลางเดือนแล้วเนาะ
เราต้องไปเบิ่งสวนมาทุเรียน เจ้าของสวนบอกว่ากลางเดือนฮอดสิ้นเดือนมันสิสุก อืม แฟนคลับท่านเดินผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้ะ ส้มตำร้อยล้าน อำเภอสมเด็จ ทางไปมุกดาหาร นี่ หมดแล้วสองครกสองคน
คนละโคก
คนละครกไปเลย จนปากโพง <laughs> สมเยอะแฮงแซ่บแฮงว่ะ
คิดตังค์หน่อยนะครับ
หมดแล้ว กลับบ้านก่อนนะคะ มื้ออื่นนะเล็กจะพาไปเบิ่งสวนมะทุเรียน ไปซื้อมะทุเรียน นี่กำลังจะกลับแล้ว ติดไฟแดง ฝนกำลังระตก ทางกาฬสินธุ์ฝนตก ผู้สาว กลับแล้ว